คนดูรายการเราจะชอบผู้หญิงใส่แว่นเนี่ย
ลองดูได้ไหมว่าใส่แล้วเป็นไง
พอมากเกียมแว่นมาด้วย
เกียมใช่ไหมเกียม
ไม่รู้ว่ารอดไหมนะหนูบอกไว้ก่อน
รอดเดี๋ยวไหนคนยุคพี่ต้องเล่นทิมตา
ใต้โต๊ะทำงาน
พี่อาร์ตลาจริงหรือจะตามมาทีหลังครับ
ผม
ไปดู story ครับ
ไปดู
แชร์เรื่องไอดอลในการทำงานของแต่ละช่วงวัย
ยุคของคุณเลยตั้งแต่ทำงานโฆษณามาเป็นนักแสดง
บ๊อบบี้นิมิตลักษมีพงษ์เลย
คุณรุต
คุณรุตเลย
รุต
ไอดอลโฆษณาถ้ายกพุ่มกับนี่ยกให้พี่ต่อฟีโน
ก็ตลกเยอะอ่ะแล้วมาถึงยุคนักแสดงอ่ะ
คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเก่งแล้วผมต้องเล่นตามเขาพี่ปีเตอร์นพชัย
ปีเตอร์นพชัย
เคยดูไหมโฮมสเตย์
เคยดูแต่ว่าไม่คุณเล่นเหรอ
แหม
ดีเจแต่ก่อนชอบพี่โจอัครพล
นี่ก็คือไอดอลของเราในช่วงวัยทำงานวันนี้เราสองคนอาจจะได้มีไอดอลเป็นตัวเป็นตนเพราะคนที่จะมาเหล่านี้นั้นเป็นไอดอลขององค์กรหนึ่ง
เฮ้ย
ป๋อมแปมก๊อตจีแล้วก็
ไม่ใช่
ป๋อมแปมสัญญาพลอยจอมโก้จาก LINE IDOL ใครป๋อมแปมลูกหนูป๋อมแปมนะสัญญาส่วนพลอยจอมโก้
พลอยจอมโกเองค่ะ
โก้จริงเหรอ
โกจริงค่ะ
คนนี้แหละที่เคยมามหาลัยแต่โต
เราเคยเจอหนูด้วยเหรอแล้วพี่โบมาไหม
พี่โบมา
แล้วพี่มาไหม
มาค่ะ
พี่อาร์ต
ต้องมา
มาค่ะ
ไม่มีอะไรในความเรียนที่ไหนคณะอะไรเอกอะไรนะ
พลอยเรียนนิเทศศาสตร์ค่ะมกรุงเทพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
Broadcasting
ใช่ค่ะ
แปมตอนนี้เรียนอยู่ปี 2 ค่ะคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
นิเทศเหมือนกัน
สัญญาเรียนมนุษยศาสตร์ค่ะภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 4 ค่ะมกรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพ
เหมือนกัน
ทำไมไลน์ถึงต้องทำไอดอลขึ้นมา
มันคืออะไรครับ
โปรเจกต์เนี้ยชื่อว่าโปรเจกต์ Debut by LINE IDOL ค่ะเขาเรียกว่าไอดอลนิยามใหม่ก็คือ Influence Star ค่ะ Influencer กับ Star มารวมกัน แล้ว LINE เขาก็มี Ecosystem มี Tools ของเขาอะค่ะเขาก็เลยอยากได้เหมือนไอดอลที่สามารถใช้งาน
ในแพลตฟอร์มต่างๆ
ใช่ได้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็มีความสามารถในวงการบันเทิงด้วย
แล้วไอดอลที่อื่นเนี่ยพวกหนูต้องไปเก็บตัวแล้ว LINE IDOL ต้องทำไหม
ค่ะช่วงนี้ก็คือมี training เป็น acting class ด้วยค่ะ
ใครไป train ให้ลูก
ครูบิว
อ๋อครูบิวนอกจากพวกหนูนี่มีกี่คนอะ LINE IDOL ตอนนี้
มี7ค่ะ
จากที่คัดมาทั้งหมดเท่าไหร่
2,000 เกือบ
200,000 คนค่ะ
เดี๋ยวไอ้สัญญาเดี๋ยวเราเชื่อเลยน้องเขาได้ไหม
ตั้งแต่บอกกูเหมือนณเดชน์แล้ว
ใช่คุณสมบัติคนที่มา LINE IDOL ตรงเนี้ยมันต้องอายุเท่าไหร่ต้องผู้หญิงเท่านั้นไหม
เป็นทั้งชายทั้งหญิงอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
จริงๆมีผู้ชายด้วยค่ะ 4 คน
ใช่
อ๋อมี 43อ่ะมีจีบกันเองไหมใน 43 นี้
ไม่
ณตอนนี้ยังครับ
ก่อนจะมาเป็น LINE IDOL อะทำงานเบื้องหน้ากันมาบ้างไหม
อ๋อหนูก็ถ่ายโฆษณาบ้างค่ะแล้วก็เล่น MV
เหมือนกันค่ะก็มีโฆษณาค่ะส่วนใหญ่ถ่ายแบบแล้วก็มี MV บ้าง
ก็ผ่านงานมาบ้าง
ใช่มี MV ส่วนใหญ่แล้วก็มีโฆษณาค่ะ
ครับในนี้เขาบอกมีหนึ่งคนเป็นครูจิตอาสาคือใคร
หนูค่ะหนู
จริงเหรอ
แหม
ใช่
ปี 2เองเนี่ยนะ
ใช่ไปหลวงพระบางค่ะลาว
โอ้
ใช่
ใครหนึ่งใน3คนนี้รู้ตัวว่าชอบการแสดงตั้งแต่7ขวบ
มึงทำรายการเด็กเลย
เกมโชว์ไงเกมโชว์ไงเป็นน้องสัญญานั่นเอง
ก็จริงๆ หนูก็สวยในระดับหนึ่งค่ะตอนเด็ก
เอาออกไปคนได้ไหมคุยกันสองก็ได้
ก็คือแบบมีถ่ายแบบตอนเด็กบ้าง งานแรกที่จำความได้ก็คือ MV ค่ะมิสเตอร์ดี
มิสดีนี่เรายังเด็ก
โตแล้ว
เราประมาณมัธยมไหมมิสดี
เราน่าจะมหาลัยแล้ว
จริงเหรอ
ปลายถึงมหาลัย
เหรอโอ้โหรู้จักพวกพี่ไหมลูก หนูรู้จักไหม สัญญารู้จักพี่ไหม
รู้ค่ะรู้ค่ะ
ตามึงแข็ง
กันเนี่ย
เกิดปีอะไรกันอะ
2542 ค่ะ
หนูอะ
44ค่ะ
หนู39ค่ะ
โอเคโอเคทันพวกพี่สองคนไหม
เออ
เรื่องแรกพี่มากค่ะ
อ้าวเรื่องแรกก็พี่มากที่เหลือไม่ต้องพูดถึง
เนื้อคู่เนื้อคู่
เนื้อคู่
เนื้อคู่
หนูดูสีแพร่งเหรอ
ดูสีแพร่ง
พี่จะนับถือพวกหนู เป็นเยาวชนที่ควรเอาเยี่ยงเอาอย่าง
สุดในเรื่องละ
คนนู้น
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยหนูเคยเห็นว่าบิ๊กแบงดังขนาดไหนนี่คืออดีตบอยแบนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทย รู้จักโอโซนไหม
จาก F4
สัญญาคิดไม่ออกพี่พูดเหมือนเดิมรู้จักนายใบนายไหม
แต่ยุคนั้นเนี่ยนายใบนายเนี่ยมี 4 คนแต่ดังอยู่ประมาณ 3 อาทิตย์ ให้หนูไปตามเรียนรู้ว่าพวกพี่เคยรุ่งเรืองขนาดไหน
ออกจากห้องก็ลืมพวกเราแล้วล่ะ
เป็นเยาวชนที่ควรเอาเยี่ยงเอาอย่าง ในนี้ครับคุณผู้ชมครับ มีอยู่หนึ่งคนนะครับ
ครับ
ที่สายตาสั้น แต่ไม่ยอมใส่แว่นครับ เป็นใคร
ผมเดานะฮะ
ไม่
ต้องเดาแล้วหัว
จังหวะมึงอะ
แหม่ไปก็
นี่สั้นอยู่เหรอ
ประมาณเกือบ 200 ค่ะ
เหตุผลที่ไม่ใส่แว่นเพราะ
เพราะหนูกลัวไม่สวยค่ะ
เหตุผลหนูเท่านี้เองเหรอ คนดูรายการเราจะชอบผู้หญิงใส่แว่น
ลองดูได้ไหมว่าใส่แล้วเป็นไง
พอมากเกียมแว่นมาด้วย
เกียมใช่ไหม
เกียมไม่รู้ว่ารอดไหมนะหนูบอกไว้ก่อน
อ๋อรอดเนี่ยนะคนยุคพี่ต้องเล่นทิมตา เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
น่ารัก
เบิร์ดซูมซูมซูมใส่แว่นนี่เห็นไหมใส่แว่นคือสวยน้องเข้าใจผิดนะ เบิร์ดซูมสิซูม พี่รู้ถึงพวกหนูแล้วเมาส์พวกผู้ชายสี่คนที่ไม่ได้มาเขาเป็นใครมาจากไหน นิสัยใจคอเป็นยังไง แล้วมาชีกอกับพวกหนูหรือเปล่า
ประเด็นนี้กลับมาบ่อย ก็เหมือนแบบมาแอลมา
แอลทะลึ่ง
นึง
มาเที่ยว
พวกหนูไม่รู้จักคำว่าชีกอแล้วนะเว้ยพวกมึงนะระวังนะไอ้พวกที่ดูอยู่เนี่ยแก่ๆทั้งนั้น
มีไลซ์ค่ะ
ไลซ์
ป๋อมแปม
ไลซ์
มีมาร์คค่ะ
มาร์ค
กาฟิลค่ะ
กาฟิล
ตา
ตา มีคนไป search Google มาให้ ชีกอแปลว่าทำท่าทางเจ้าชู้กะลิมกะเหลี่ย
กะลิมกะ
กะลิมกะเหลี่ย
กะเหลี่ย
ไม่หนักกว่าเดิม
ไม่ต้องเปิดหาคำว่ากะลิมกะเหลี่ยอีก
ป๋อมแปมก็ไม่รู้ออกกะลิมกะเหลี่ย
กากาว
กักกะกาวรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้โหยากกักกะกาวคือหนังเรื่องแรกที่เพื่อนพี่ได้เล่น
2547
ได้
ไม่รู้จักค่ะ
ถามคนรุ่นเรายังยากเลยเพื่อน แล้วเจ็ดคนนี้ต้องไปทำอะไรบ้างอ่ะ
มีร้องเต้นแล้วก็การแสดงแล้วก็มีฝึกคิดคอนเทนต์
คิดให้เป็นด้วย
กับพี่โคดี้ค่ะเป็น content creator
กับพี่โคดี้
เหมือนไลน์อยากให้เราเป็น content creator เอง
ทำได้ทุกอย่าง
งานประเภทไหนบ้างที่เขาจะส่งพวกหนูไปเนี่ย
คือตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process ของการฝึก
ก็จะมีแบบเรียกไป cast บ้างอะไรบ้าง
เร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรหรือยังที่จะให้คนได้ติดตาม
ตอนนี้มี Line Official Account ค่ะ
ครับ
ทุกๆคนเลย ก็คือ แต่ละคนก็จะเป็นชื่อของแต่ละคนไป
พี่โบพี่เบื่อมี LINE Official ไหมครับมี Official ของ Lollipop ขายเสื้อผ้าเด็กอะมี
โปรเจกต์นี้พวกเราทุกคนเนี่ยก็คือฝึกหนักมากตั้งแต่เพิ่งเริ่มต้นนะคะแล้วก็ถึงสิ้นปีแล้วปีหน้าอาจจะแบบพี่ๆทางไลน์เขาก็อาจจะส่งเรียนต่อเรื่อยๆก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆยังไงก็ติดตามผลงานแล้วก็ให้ฝากให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
ได้ครับ
น้องแปมร้องเพลงเพราะมากเอาแล้ว
สักท่อนได้ไหม
โอ้ย Three Man Down ได้ใช่ไหมคะหนูเป็นนางเอก MV
เอ้า
เพลงไหน
เลือกคนที่เขารักเรา
โอ้เพลงดัง
กลัวเพี้ยนจังแต่ว่าจะพยายามนะคะ
เนี่ยคนชอบร้องเพลงอย่างเงี้ย
ตัวก่อน
พร้อมค่ะ
ถ้าเขาไม่รักเธอควรจะพักก่อนดีไหม ถ้าเขาไม่รักสักวันควรจะปล่อยเขาไป
แล้วจังหวะเขาคุยกันน่ะเราถอดแว่นอีกแล้วนะ
บอกเฮ้ยจริงเหรอนางเอก MV Three Man Down นี่ต้องย้อนไปดูแล้ว
ไปดูซิ
พี่โบนี่ก็เคยเป็นพระเอก MV มาก่อน
ใช่รู้จักเพลงโอมบลึกกึกกึยไหมโอมบลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยพี่ไปเล่น MV กับเขาเพลงอะไรถ้าเพลง
แต่ไม่ใช่เพลงนี้ แล้วมันจะ refer ขึ้นมาขาพระแสงอะไรนะ
แต่ถ้าเคยได้ดูสิงโตเดอะสตาร์นี่เขาเป็นเพื่อนสิงโตไปแล้วพี่อาร์ตก็มี MV เยอะ
ล่าสุดไงเขาไปเล่นแบบดราม่ามา มีคนบอกอาถอดแว่นเดี๋ยวเรา report นะ
เอาใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
ไม่รู้งงไปหมด
พลอยใส่ไว้
อย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา